ถือว่าได้รับเสียงชื่นชมอย่างสูงมากๆสำหรับดาวรุ่งปีศาจแดงหลายๆคนที่ได้รับโอกาสให้ลงไปเล่นปล่อยของในสนามเกมปรีซีซั่น 2023 นัดแรก ซึ่งปีศาจแดงเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ 2-0 โดยเฉพาะผลงาน 45 นาทีแรกของเจ้าหนูวัย 18 ปีนามว่าค็อบบี้ไมนู สถานะว่าที่สตาร์คนใหม่ถูกประดับให้ พร้อมลงตาประทับด้วยคำชมจากรุ่นพี่อย่างบรูโน่ เฟร์นันเดสและดาวรุ่งร่วมรุ่นที่ขึ้นชั้นมาก่อนอย่างอเลฮันโด กานาโชที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นลนคำสรรเสริญให้ค็อบบี้ไมนูบนช่องทางออนไลน์คือหลักฐานที่ยืนยันครับว่าเด็กคนนี้มีของมีศักยภาพในตัว ที่พร้อมจะถูกรีดเค้นออกมาให้มากขึ้นกว่าที่เราเห็นหน้าตอนนี้คำถามสำคัญคือเด็กหนุ่มคนนี้เป็นใคร และเพราะอะไรถึงได้รับการฟูมฟักอย่างดีจากสโมสรและเอริกเทนฮากผู้ส่งเขาชิมลางตัวจริงปีศาจแดงมาตั้งแต่ซีซั่นก่อน และมักจะหนีบเจ้าหนูคนนี้ติดไว้ที่ข้างสนามให้เรียนรู้ประสบการณ์อยู่ตลอดเวลา อย่างแรกเลยค็อบบี้ไมนูเป็นเด็กสต็อกพอร์ตโดยปีศาจแดงรับเข้าสำนักมาดูแลตั้งแต่อายุ 9 ขวบ ซึ่งเจ้าตัวก็สร้างความประทับใจให้กับผู้มีส่วนดูแลมาทุกรุ่นทุกระดับหลักๆคือความมุ่งมั่นตั้งใจและความต่อเนื่องในการทำงานหนักจนพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลากระทั่งได้รับสัญญาอาชีพฉบับแรกเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2022 ที่ผ่านมา ภายหลังมีส่วนสำคัญพาทีมคว้าแชมป์ FA ยูทคัพมาครองได้สำเร็จ อีกทั้งตอนที่ถูกผลักดันให้ไปเล่นรุ่นอายุ 21 ปีกับทีม U21 เขาก็ทำผลงานเกินวัยจนประทับใจโค้ชของทีม และมีส่วนอย่างมากที่ได้รับการแนะนำสู่เอริกเทนฮากผู้ผลักดันให้เขาขึ้นมาร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่อย่างสม่ำเสมอ โดยเอริกเทนฮากระบุว่าหลายๆครั้งที่เขานำผู้เล่นดาวรุ่งอย่างค็อบบี้ไมนูเข้ามามีชื่อบนม้านั่งสำรองในเกมทางการหลายๆเกมนั้น ความตั้งใจของเขาไม่ใช่เรื่องว่าให้เด็กเก็บเกี่ยวประสบการณ์ หากแต่เป็นเรื่องของการที่เด็กๆจะต้องมอบความสามารถที่พวกเขามี เนื่องจากเขาผลักดันเด็กขึ้นมาเพื่อให้มีส่วนร่วมกับทีม เพื่อให้มีส่วนในการพาทีมประสบความสำเร็จ ที่จริงค็อบบี้ไมนูทำผลงานได้ดีมากๆในช่วงเก็บตัวแคมป์หน้าหนาวช่วงฟุตบอลโลก 2022 โดยตอนนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเก็บตัวที่ประเทศสเปน ซึ่งคำว่าเขาทำได้ดี อันนี้ก็เป็นตัวของเอริกเทนฮากเองที่พูดไว้นะครับ ด้านสไตล์การเล่นของค็อบบี้ไมนูเป็นผู้เล่นในนิยามของคำว่า box to box ซึ่งถูกพูดถึงในหมู่แมวมองนักฟุตบอลวัยเยาว์มาตลอด เนื่องจากคุณสมบัติสำคัญของการเป็นนักกีฬาที่เปี่ยมล้น มีวิสัยทัศน์การเล่นที่กว้างขวาง รวมทั้งเทคนิคส่วนตัวที่เข้าขั้นดีเยี่ยม จึงสามารถเล่นได้ทั้งบทบาทหมายเลข 6 และหมายเลข 8 อีกทั้งยังถูกนำไปเปรียบเทียบว่ามีความละม้ายคล้ายคลึงกับพอล ป็อกบา รุ่นพี่จากอะคาเดมี่ที่จบไปก่อนหลายรุ่น ซึ่งนัยยะของการเปรียบเทียบนั้นไม่ได้มองแค่ว่าเหมือนทางลักษณะทางกายภาพเท่านั้นนะครับ เพราะมากกว่าอะไรคือเหมือนในแง่ของแนวทางการเล่นชุดทักษะหลายอย่าง โดยเฉพาะการเลี้ยงบอลเอาชนะก่อน แล้วสร้างสรรค์โอกาสเข้าทำจากพื้นที่ที่เปิดกว้างซามูเอล ลักเฮิร์ตเคยเขียนถึงค็อบบี้ไมนูโดยระบุว่า นี่คือผู้เล่นดาวรุ่งพรสวรรค์ตามธรรมชาติที่สโมสรถือว่าเป็นของ rare ซึ่งจะต้องถูกดูแลอย่างดี ขณะที่โค้ชเยาวชนของเขาทาวิสบินเนียน ซึ่งเป็นอดีตโค้ชเยาวชนของปีศาจแดง ผู้เคยดูแลค็อบบี้ไมนูมาก่อน ก็พูดถึงเด็กคนนี้เอาไว้ในเดลิติกว่า จุดแข็งของเขาคือการควบคุมเกมระยะใกล้ เขามีประสาทสัมผัสดีเยี่ยม ความแข็งแกร่งด้านร่างกาย และยังทำได้ดีในทุกส่วนของสนาม เนื่องจากทักษะของเขานั้นถือว่าค่อนข้างครบเครื่องคนหนึ่ง ในเกมกับลีดยูไนเต็ดเมื่อคืนที่ผ่านมา ค็อบบี้ไมนูสตาร์ตัวจริงในบทบาทของมิดฟิลด์ตัวลึก ซึ่งเขาก็แสดงให้เห็นถึงการผ่านบอลที่เฉียบคม อีกทั้งยังเอาตัวรอดจากสถานการณ์กดดันของคู่ต่อสู้ได้ดีเยี่ยม โดยเฉพาะเวลาครองบอลที่ค็อบบี้ไมนูพิสูจน์ได้เห็นว่าไม่ได้ลนลานตื่นเต้นอะไร นอกจากนั้นก็ยังนำไปสู่ประเด็นวิวาทะถึงเหตุผลว่าทำไมค็อบบี้ไมนูจึงเป็นชื่อที่เอริกเทนฮากไว้วางใจให้อยู่ต่อ และต้องเป็นซีดานอิกเบลที่เก็บของออกไป เพราะนอกจากวัยจะอ่อนเยาว์กว่านิดหน่อย แต่ศักยภาพเชิงลึกถูกประเมินว่าน่าจะสูงกว่าซีดานอิกเบลอยู่หนึ่งช่วงตัว นอกจากนั้นยังมีการพูดถึงด้วยว่าถ้ากระดูกบอลของค็อบบี้ไมนูแข็งแรงพอ บางทีเขาอาจช่วยทีมประหยัดเงินที่จะต้องซื้อมิดฟิลด์เข้ามาใหม่ เพื่อเป็นตัวหมุนเวียนตำแหน่งกับคาเซมิโร่ได้ หากจำกันได้นะครับ ตอนเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ลีกครับ มันจะมีภาพวิดีโอที่ค็อบบี้ไมนูถูกติวส่วนตัวแบบใส่ใจจากเอริกเทนฮากในทำนองว่าให้ซึมซับโมเมนต์แชมเปี้ยนที่ทีมทำได้แบบนี้เอาไว้ มันสะท้อนให้เห็นนะครับว่าเอริกเทนฮากดูจะค่อนข้างคาดหวังอยากเห็นค็อบบี้ไมนูทลายขีดจำกัดเส้นแบ่งของคำว่าดาวรุ่งกับนักเตะอาชีพในทีมชุดหลักให้ได้ในเร็ววัน แต่อาจจะเร็วไปที่จะตอบได้ว่าเขาพร้อม 100% ที่จะแบกรับภาระหน้าที่ที่มากขึ้น และหนักอึ้งมากขึ้นกว่าที่มีในตอนนี้ได้เลยไหม แต่อย่างน้อยผลงานที่เขาแสดงออกมา มันพิสูจน์ข้อเท็จจริงได้หลายอย่างครับ เช่นการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมักมีผู้เล่นดาวรุ่งน้ำดี จบหลักสูตรอะคาเดมี่ขึ้นมา รอเป็นความหวังของสโมสรอยู่ตลอด ทั้งการที่เอริกเทนฮากผู้ขึ้นชื่อเรื่องการปลุกปั้นผลักดันเด็กตามวิถีอาจักโมเดล มีความสอดคล้องกับปรัชญาสโมสรปีศาจแดง ที่ใส่ใจกับรากฐานจากทีมเยาวชน และทางเอริกเทนฮากก็มักพูดถึงอัตลักษณ์ของสโมสรในด้านนี้อยู่เสมอ แถมเขายังนำไปปฏิบัติจริงให้เห็นอยู่ตลอดว่า เขาไม่ได้ละเลยเยาวชนที่มีความสามารถแท้จริง ให้ขึ้นมามีโอกาสกับทีมชุดใหญ่ ตัวอย่างมีเห็นเด่นชัดก็ในรายของอเลฮันโด กานาโชที่ค่อนข้างมีอิทธิพลกับทีมในบางช่วงเวลาของซีซั่นที่ผ่านมา มันคือตัวอย่างของการป่าวประกาศไปยังเด็กคนอื่นๆ ที่มองมาจากข้างหลังว่า ภายใต้ยุคสมัยของกุนซือชาวดัตช์คนนี้ขอเพียงคุณมีความสามารถมีความเป็นมืออาชีพ และมีความมุ่งมั่นที่อยากจะผลักดันตัวเองให้ก้าวหน้า โอกาสจะวนเวียนตกมาถึงคุณเสมอขอเพียงรักษาการทำงานหนักเอาไว้ มันคือหลักฐานว่า ภายใต้ยุคสมัยของเอริกเทนฮากอเลฮันโด กานาโชจะไม่ใช่ดาวรุ่งคนสุดท้าย ที่ถูกผลักดันขึ้นมาเป็นนักเตะทีมชุดใหญ่แค่เพียงคนเดียว แต่มันจะยังมีตามมาอีกมากกว่านี้อย่างแน่นอนครับ